คุณเคยเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่เคยรู้สึกผิดรู้สึกแย่กับตัวเองในทุกครั้งที่คุณทำผิดพลาดในชีวิตค่ะ วิธีการในการที่จะพาตัวคุณเองออกจากความรู้สึกผิด หรือรู้สึกแย่กับตัวเองจนคุณไม่สามารถให้อภัยกับตัวคุณเองได้คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนอื่นคุณต้องรู้ก่อนนะคะว่าบนโลกใบนี้ไม่มีใครค่ะที่ไม่เคยทำผิดพลาดหากคุณยังรู้สึกผิดอยู่กับตัวคุณเองอยู่จะทำให้คุณไม่สามารถก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้ หากมีเหตุการณ์หรือสถานการณ์ในอดีตที่คุณรู้สึกแย่รู้สึกผิดกับตัวคุณเองค่ะให้คุณสวมบทบาทค่ะว่าถ้าคุณไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้นหรือผู้ชายคนนั้นที่ทำผิดพลาดแต่คุณเป็นอีกคนหนึ่งที่รักเขาเป็นครอบครัวเขาหากเขาทำผิดพลาดสิ่งที่คุณจะเสริมสร้างกำลังใจให้กับเขาคืออะไร สิ่งที่คุณทำอย่างแน่นอนเลยคือไม่ใช่ทับถมเขาแต่คุณจะปลอบประโลมเขาเพื่อให้เขาเรียนรู้ให้เขารู้สึกว่าแท้จริงแล้วเขามีอีกคนหนึ่งที่อยู่เคียงข้างที่จะคอยปลอบประโลมเขาเสมอถ้าเขาทำผิดพลาดในชีวิตและคุณก็พร้อมอย่างแน่นอนที่จะพร้อมให้กำลังใจเขาให้เขากลับลุกขึ้นมาและเดินไปต่อ คุณเห็นไหมล่ะคะมุมมองวันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่คุณไม่ใช่เป็นคนที่ทำผิดพลาดคุณจะให้กำลังใจคุณจะปลอบใจผู้อื่นเสมอ แล้วทำไมล่ะคะกับตัวคุณเอง คุณจึงไม่สามารถทำแบบนั้นได้ในอดีตในชีวิตของคุณค่ะไม่ว่าคุณเคยทำผิดพลาดมานับกี่ครั้งแล้วแต่วันนี้ให้คุณกลับมาค่ะและปลอบใจตัวคุณเองให้กำลังใจตัวคุณเองปลุกพลังให้กับตัวคุณเองคุณไม่จำเป็นต้องโหยหาความเข้าใจแต่สิ่งที่มันมั่นคงที่สุดคือการที่คุณกลับมาที่ตัวคุณเองปลอบใจตัวคุณเองได้เรียนรู้จากความผิดพลาดของคุณได้ให้พลังใจตัวเองได้ปลุกพลังในไฟของคุณได้คุณรู้ไหมคะคุณจะสามารถผ่านความผิดพลาดทุกสิ่งทุกอย่างด้วยการที่คุณกล้าลุกขึ้นมารับผิดชอบเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองได้ค่ะนั่นแหละค่ะจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นจะทำให้คุณสามารถก้าวไปสู่ชีวิตใหม่ที่คุณต้องการในชีวิตแล้วคุณจะเข้าใจว่าแท้จริงแล้วคนที่สำคัญที่สุดที่จะสามารถปลอบใจคุณได้คนที่สำคัญที่สุดที่จะสามารถปลุกพลังให้คุณได้คนที่จะกล้ายอมรับความจริงเรียนรู้และสามารถที่จะลุกขึ้นมาและก้าวเดินต่อไปได้ก็เพียงแค่คุณเท่านั้นค่ะ คุณรู้ไหมคะ ไม่มีใครที่รักคุณได้มากที่สุด เท่ากับตัวของคุณเองค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูปิ๋วหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ และให้คุณสามารถที่จะลุกขึ้นมาสร้างสรรค์ชีวิตใหม่ด้วยตัวของคุณเองค่ะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ให้กับครูปิ๋วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ